Metal Family อืม พ่อฮะ
อย่าเพิ่งเฮฟวี่พ่อกำลังยุ่งอยู่
คือมีเรื่องนิดหน่อยครูเรียกให้พ่อไปพบ ที่โรงเรียน
แล้วเพราะอะไรล่ะ
หน้าทางของเธอมาดูน่าขยะแขยงเสื้อผ้าก็ด้วยและผมยาวรุงรังที่ดูเหมือนไม่ได้สระผม
แค่นี้เหรอ
เนื่องจากทางเราไม่เคยได้ยินข้อเรียกร้องจากพ่อแม่ของเธอฉันจึงต้องใช้มาตรการขั้นรุนแรง
เฮ้ย
ก็ถือซะว่าเป็นบัตรเชิญก็แล้วกันนะ
โอเค เด็กน้อยผู้น่าสงสารแค่มองก็ดูออกว่ามาจากครอบครัวที่มีปัญหา
แน่นอนอยู่แล้วพ่อแม่ปกติเขาไม่ตั้งชื่อลูกเฮฟวี่หรอกนะนี่ ฉันคงไม่แปลกใจเลยนะถ้าพ่อเขาจะไม่มาน่ะเงอะ
สวัสดีตอนบ่าย เท่าที่ผมทราบคุณไม่ชอบรูปลักษณ์และพฤติกรรมของลูกผมใช่ไหมครับ
ฉันขอเดาว่าคุณคือเซบา
เรียกผมแกรมเถอะ
แหม เกรน
แกรม
ช่างมันเถอะ ตามกฎของโรงเรียนและพฤติกรรมของลูกคืนนั้นดูไม่ปกติสำหรับโรงเรียนนี้นะเราจึงใช้มาตร
โอ้นั่นมันคงเป็นเรื่องปกติที่โรงเรียนจะใช้มาตรการขั้นรุนแรงกับเด็กนะครับ
หากพิจารณาจากพฤติกรรมแล้วการแต่งกายที่ทุเรศที่สุดแล้วก็การขาดเรียนบ่อยนั้นใช่มันเป็นปกติ
ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติ เออไอ้เจ้านั่นมันเคยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าน่ะ
ฉันก็ยังยอมรับไม่ได้ว่าพฤติกรรมและรูปลักษณ์ของเธอนั้นมันดูน่ารังเกียจน่าขยะแขยงและพาผู้ปกครองมา
พ่อผมอีกแล้วใช่ไหม
เอ่อไม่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 เอาพ่อของเธอพ่อของเธอมันดูแบบว่าบ้าบ้าบอข้าวหลังก็ลองพาแม่มานะผู้หญิงเขาจะเข้าใจกันดี
แม่ต้องโกรธมากแน่เลย
นั่นแหละ perfect
อย่างที่ครูว่าแหละ จะดีกว่าถ้าไม่ทำให้เธอโกรธ